สวัสดีครับทุกคนเตรียมตัวที่จะออกเดินทางกันละสำหรับทริปนี้ผมจะเดินทางไปภาคอีสานกันนั่นเองนะครับ เจอกันอีกทีในระหว่างการเดินทางนะครับ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็มา ใกล้ที่จะถึงเป้าหมายแล้วนะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศรอบๆนะครับแถวๆนี้ ก็เดี๋ยวพอไปถึงให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูอีกทีนะครับ รอบๆว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวอุบไว้ก่อนว่า ผมจะไปตั้งแคมป์เนี่ยเป็นจุดไหนยังไงนะครับ แต่ที่แน่ๆคงจะเป็นแบบฟาร์มข้าวนะครับ เป็นไร่ตอนนี้ผมอยู่ตอนช่วงวัยเด็กนะครับ แต่ก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวน่าจะประมาณอีกสัก1ชั่วโมงนะครับ ก็จะถึงนะฮะเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงก็ไปเจอกันที่นู่นนะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ ผมก็ได้มาถึงแล้วนะครับ นี่ไงครับ เราก็ได้มาถึงแล้ว เดี๋ยวผมคิดว่าจะตั้งแคมป์ตรงนี้ เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับว่าเนี่ยตรงนี้จะเป็นสวนที่เป็นสวนนะครับ เป็นไร่สวน แล้วก็มีบ้านเราสามารถที่ตั้งแคมป์ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นทุ่งนา นะครับ เดี๋ยวเปิดหน้าดีกว่า นะครับ ตรงด้านนี้จะเป็นทุ่งนา ซึ่งเป็นไร่นาของ ทางเราเองนะครับ จะเห็นว่าจากเขตต้นไม้นะครับ ลงไปนู่นจนถึงนู่นนะครับ ไกลมาก นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆก่อนนะครับ นะฝั่งนี้ก็จะเป็นไร่สวนของ เดี๋ยวผมให้ไปดูข้างในดีกว่า นะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆเลยครับจริงสามารถตั้งแคมป์ตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้เป็นต้นสักนะครับผมจำได้ตอนเด็กๆเนี่ยปลูกต้นแค่นี้เองนะฮะแต่ตอนนี้โตเกือบหมดแล้ว มะม่วงนะครับอันนี้ก็เป็นต้นมะม่วงแต่ตอนนี้ไม่มีลูกครับไม่ใช่ฤดูของมะม่วงนะฮะ ส่วนนู้นจะเป็นปลูกเป็นยางพารานะครับจะเห็นเดี๋ยวจะพาไปดูทีหลังนะครับ เดี๋ยวให้มาดู เนี่ยมันเข้าเขตถึงป่าลึกข้างด้านในก็ใช่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู คือเนื่องจากว่าผมไม่ได้เข้ามาบ่อยครับไม่ค่อยได้เข้ามาดูบ่อยนะครับจริงๆมันไปจนถึงลึกด้านในเลยนะครับเดี๋ยวเอาไปดู เนื่องจาก เห็นไหมฮะอันนี้เป็นหวายนะครับ เป็นหวายปลูกเอง ทั้งหมดเลย โอ้ต้นนี้ก็สูงใหญ่ เนี่ยฮะเขตพื้นที่ของผมน่าจะสุดแค่นี้ครับ สุดรั้วตรงนี้เนี่ยฮะที่เป็นรั้ว ตรงนี้ นี่ฮะ ข้างในก็จะเป็นป่าจริงๆจริงๆมันเป็นไร่สวนของคนอื่นนะครับแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะทิ้งไว้ให้มันเป็นป่าเลยไม่ได้มาตัด คือเราไม่ได้มาตัดหรือว่าไม่ได้มาถางหญ้าออกนะครับหลายปี นะฮะทีนี้ก็เป็นกอไผ่เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาเก็บของป่าคือ ผมแพลนว่าเดี๋ยวผมจะไปตั้งแคมป์นะครับเดี๋ยวต้องคิดดูก่อนว่าจะตั้งข้างบน หรือว่าจะลงไปตั้งอยู่กลางทุ่งเพราะว่า ในกลางทุ่งนานะครับมันจะมีเป็นเหมือนสระน้ำซึ่งค่อนข้างสวยเลยทีเดียว เดี๋ยวจะลองหาเลือกดูทำเลก่อนนะครับ พอเลือกทำเลเสร็จแล้วตั้งแคมป์เสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวจะมาหาเก็บของป่านะครับว่าวันนี้เราจะ หาอาหารจากป่าที่นี่เป็นอาหารอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ผมมาเจออีกอันหนึ่งเลยนะ คือเป็นต้นพุทรา เป็นต้นพุทราเห็นไหมครับ เมื่อกี้เจอฝรั่งใช่ไหมครับ แต่ว่าพุทราส่วนใหญ่มัน ไม่ลูกมันไม่มีเหมือนกันนะ อ๋อนี่ฮะ ลูกมีอยู่ ลูกมันเล็กมาก อ๋อนี่ไงมีเยอะอยู่นะ เดี๋ยวให้ดูลูกตัวอย่างลูกนี่ฮะลูกพุทรา นี่ฮะ แต่มันยังเล็กอยู่ยังกินไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู หาดูอย่างอื่นแล้วกัน อ๋อ อันนี้คงสามารถทำเป็นฟืนได้ครับตอนเย็นเนี่ย ไม้พวกนี้ อันนี้ก็คือเป็นไร่นาของเราเองนะครับ คือพื้นที่จะค่อนข้างกว้างนะครับ สุดลูกหูลูกตาเลย นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ คือถ้าไม่มีโอ้มีไก่ด้วยครับดูสิไก่ เนี่ยอยู่รอบๆของฟาร์มนะแต่ว่าอันนี้คือฟาร์มข้าวนะครับแต่ว่าเป็นฟาร์มข้าวที่ โอ้มีผีเสื้อด้วยครับมีผีเสื้อด้วยเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ผีเสื้อ เห็นไหมครับว้าวผีเสื้อ นี่คืออยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ แต่ละไร่อะครับเราจะปลูกเป็นพวกต้นมะม่วงนะมะม่วงก็จะมีหลายชนิดมากแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้มันไม่ใช่ฤดูของมะม่วงนะครับ ก็เลยไม่มีลูกครับแต่สังเกตไหม ต้นมะม่วงเยอะมาก ตอนที่มีลูกนี่มะม่วงจะดกมาก เรามาถึงสระนะครับ นี่แหละที่ผมว่าอยากจะ ตกปลาที่นี่นี่ก็เป็นสระของเราเอง นี่ครับปลาค่อนข้างจะเยอะนะ มีดอกบัวด้วยครับ เห็นไหมฮะเดี๋ยวพาไปดู นี่เราสามารถตกปลาที่นี่ได้เลย เห็นไหมครับดอกบัวสวยไหม ว้าว โอ้ฝั่งนู้นดอกบัวเยอะเลย โอเค เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะมีปลาหรือเปล่า เนาะอันนี้ก็เป็นต้นมะม่วง อันนี้ก็เป็นข่านะครับ ข่าที่เราปลูกไว้ตามรอบคันของสระ นะ มีข่ามีไผ่ ก็ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับ แต่เราชอบดอกบัว ไม่มีฝรั่งไม่มีอะไรเลย มะม่วงก็ไม่มี นี่ไง เพื่อนๆเห็นไหมครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีปลาหรือเปล่านะ โอเคเพื่อนๆตอนนี้ ผมก็มาถึงสระอีกอันหนึ่งอยู่ห่างกันไม่มากนักนะครับ แล้วก็บางที่เนี่ยอย่างคันสระเนี่ยมันก็จะมีต้นฝรั่ง แต่ไม่แน่ใจว่าจะมีลูกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดู ฝรั่ง นี่ฮะต้นฝรั่งนะครับ แต่รู้สึกว่าจะไม่มีลูกนะครับ ไม่มีลูกเลย <laughs> ต้นนี้ไม่มีลูกเลยต้นข้างบน สวนด้านบนเนี่ย ยังมีลูก ค่อนข้าง เยอะด้วยอ๋อนี่ไงครับ เจอแล้วหนึ่งลูกแต่ว่า <laughs> ยังไม่สุกเลยยังไม่พร้อมทาน นี่ฮะ นี่ไงเห็นไหมครับ ถ้าเก็บไปก็ทานไม่ได้ครับอ๋อนั่นอีกลูกครับเนี่ยนี่ไง เห็นไหมเอ่ยเนี่ยครับ เนี่ย ต้องปล่อยไว้ให้มันโตดีกว่าเนาะ มีต้นอื่นอีกไหมนะเดี๋ยวนะครับขอดูแป๊บ ว่าจะมีอะไรที่นี่ ให้ได้กินบ้าง อ๋อมีต้นลูกหว้า แต่ไม่มีลูก ว้าวเนี่ย เหมาะกับการตั้งแคมป์มากๆเลยครับตรงเนี้ย อ๋อนี่ต้นมะม่วงหิมพานต์ครับแต่ไม่มีลูกเหมือนกันครับแต่ไม่มีลูกเหมือนกันครับแต่ไม่มีลูกเหมือนกันให้ดูแค่ต้นก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะไป insert ผลนะครับเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีผล เดี๋ยวผมจะไป insert ว่าผลมันเป็นยังไงครับ เนี่ย สระน้ำ น่าจะพอมีปลานะ ผมคิดว่านะ แต่ก็ต้อง ใช้เบ็ดตกปลา หรือไม่งั้นก็ต้องทอดแห มีให้ดูบรรยากาศรอบๆฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นทุ่งนาเหมือนกัน นี่ ที่ของเรา จะไปถึงตรงนู้นครับเห็นไหมฮะ ต้นเนี่ยต้นสูงๆนี่ครับ นู่นฮะต้นไม้เห็นไหมครับเห็นร่องต้นไม้ไหมครับนะต้นยูคาลิปตัส นะฮะเป็นเขตของเราแล้วก็เขตตรงเนี้ย นะฮะ เราขึ้นไปจนถึงตรงที่ผมเดินมาจุดแรกนะครับตรงไร่สวนนะครับที่เป็นไร่สวน บรรยากาศค่อนข้างดี เพื่อนๆลองดูรอบๆเลยครับบรรยากาศดีมากๆเลย ดูสิครับ ว้าว เห็นไหมครับ นี่ผมจะให้ดูทุ่งดอกไม้นะครับเยอะมากเลย เพื่อนๆเห็นไหมครับ แค่ อันนี้เขาเรียกเป็นไม่ใช่ดอกไม้สิต้องเรียกว่าดอกหญ้าครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติโดยปกติอะครับ เวลา เสร็จฤดูการเก็บเกี่ยวของข้าวนะครับ ทุ่งนาตรงนี้ก็จะเหลือแค่ตอฟาง นะครับแล้วก็พวกดอกหญ้าพวกอะไรเนี่ยมันก็จะขึ้นเต็มอย่างนี้ครับเห็นไหมครับสีเหลืองสวยงามมากเลย สวยงามจริง รอบๆนี้จะเห็นว่ามีควาย หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวพวกข้าวเสร็จใช่ไหมครับมันก็จะมีตอฟางมีพวกหญ้าพวกนี้เขาก็จะเอาควายมาเลี้ยงในพื้นที่บริเวณ ที่เก็บเกี่ยวเสร็จนะครับเราจะเห็นนะครับมีควายเยอะมากหลายตัวนะครับ เนี่ยมาดูอีกแล้วเพื่อนๆเจออันนี้แล้ว อันนี้เป็นมะขามนะ ใครเคยเห็นไหม มะขามนะครับ ว้าว กินได้นะครับ แต่มันน่าจะเปรี้ยว เปรี้ยวมากๆครับ แต่ลูกมันดกนะ ให้ดูครับ เห็นไหม เยอะมาก ข้างบนยิ่งเยอะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ากล้องมันจะเห็นไหม คือเอาไปจิ้มกับเกลือนะ คนไหน ท้องอ่ะ <laughs> ยิ่งดี ชอบกินเปรี้ยวๆเนี่ยไปจิ้มกับเกลืออร่อยดีครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นต้นกระบอก ผมไม่แน่ใจว่าภาษาไทยที่เป็นภาษากลางพูดยังไง แต่ถ้าเป็นคนอีสานเขาจะเรียกต้นกระบอกนะครับ ลูกกระบอกเนี่ยมันจะเป็น ลูกที่อยู่ข้างบนเวลาพอช่วงหน้า ข้าวครับ ลูกมันก็จะโตแล้วก็สุก พอสุกมันก็จะร่วงลงมา หล่นลงมาในน้ำนะครับ เสร็จแล้ว ไอ้ตัว เปลือกที่หุ้มมันนะครับ มันจะละลาย มันจะหายไปเหลือแต่เป็นเมล็ดแบบนี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ที่ผมให้ดู นี่ครับ เนี่ย จะเหลือที่เป็นเมล็ดแบบนี้ เดี๋ยวเห็นไหมเอ่ย นะครับ เนี่ย แบบนี้เลย ซึ่งอันนี้เนี่ย เราต้องไปแกะหรือว่าไปใช้พล้านะครับ หรือมีดนะครับ ผ่าออกแล้วก็เอาเม็ดข้างใน รสชาติมันจะคล้ายกับเม็ดแอลมอนด์จะมีความมันเขาบอก จริงๆสามารถพูดได้เลยนะว่าเป็นแอลมอนด์อีสานนะครับ อันนี้คือที่อีสานมีนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บ แล้วก็ นะครับ จะลองเอาไปผ่าให้เพื่อนจริงๆเยอะนะครับเพื่อนๆ ดูดิเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่ฮะเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ นะฮะเยอะมากนะครับอันนี้ก็ใช่นะแต่ผมจะเก็บไปแค่แบบ ผ่าข้างในให้เพื่อนๆดูเฉยๆเนื่องจากว่า เวลาไม่เยอะเนาะ เดี๋ยวเก็บไปนิดนึง เราจะเอาไปผ่าให้เพื่อนๆ ชิม นี่ได้เยอะแล้วครับเพื่อนๆ จริงๆมันมีเยอะมากๆเลยนะ เนี่ยฮะนี่ฮะถ้าเราเปิดออกมาเนี่ยมันขึ้นมาอย่างเงี้ย เนี่ยฮะ เพียบเลย เพียบเลย แต่เราจะเอาไม่เยอะนะ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆ เอาไปแค่นี้ก็พอ มันเยอะมาก มันเยอะมากยิ่งถ้าเราผ่าเมล็ดนะครับแล้วก็เอาไปคั่วโอ้โหยิ่งหอมอร่อยมากนะครับ เก็บเอาแค่นี้ก็พอแล้วครับมันเยอะ แล้วมีหลายต้นด้วยครับ มีหลายต้นด้วย โอเค มา อันนี้เป็น สระของ ลุงนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะมาขโมย ผักไม่แน่ใจว่ามีผักไหม มันมีต้นถั่วนะครับบ้านผมเรียกถ้าคนอีสานจะเรียกถั่วแฮนะครับ เราเจอละ เราเจอละ เราเจอสวนผักแล้ว <laughs> ผมไม่ได้ปลูกนะน่าจะเป็น น้าที่เขาดูแล ลุงนะครับ ที่เขาปลูกผักนี่ไง <laughs> นี่เป็นไงครับ ผัก เนี่ย เดี๋ยวตอนเย็นๆนะครับตอนนี้เนื่องจากว่าแสงแดดมันยังจ้าอยู่เดี๋ยวตอนเย็นๆผมจะมาเด็ดผักนะครับแบบทานสดๆเลยนะ เด็ดผักแล้วก็เอาไปกินเป็นมื้ออาหารเย็นกันนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะให้ดูใกล้ๆเลย ว้าว คือคนอีสานนะครับเขาจะชอบ ทำสระน้ำแบบนี้เป็นจุดๆไปเพื่อที่กักเก็บน้ำนะไว้ใช้ในฤดูแล้งนะครับ จะเห็นว่าหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วเรียบร้อยนะครับ พื้นดินข้างนอกเนี่ยมันจะไม่มีน้ำเลยแต่ว่าส่วนที่กักเก็บน้ำคือจะเป็นสระแบบนี้ซึ่งจะใช้ในฤดูแล้งซึ่งคันของ คูน้ำหรือว่าสระน้ำเขาก็จะปลูกพวกผัก พวกอะไรแล้วก็ใช้น้ำจาก สระน้ำอันเนี้ยมารด อันนี้ก็ต้นกระถินนะครับทานได้อันนี้ก็เป็นผักเหมือนกัน นี่ฮะ เนี่ย จริงๆเอาไปเลยก็ได้นะครับ อันเนี้ยมันจะไม่เหี่ยว แต่ไม่ต้องเอาเยอะเอาแค่นี้ก็พอ นี่เอาแค่นี้ก็พอ ใส่นี่อันนี้คือต้นดอกแครครับ เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมฮะดอกแครเคยเห็นไหมครับอันนี้คือต้นดอกแคร มันใบสามารถกินได้ดอกสามารถกินได้เป็นผัก แกงส้มดอกแครก็คืออันนี้แหละครับเดี๋ยวผมให้ดูดอก <laughs> เนี่ย มันจะมีดอกแบบนี้ดอกที่ใหญ่แล้วก็ดอกเล็กๆเนี่ยมันกำลังออกเห็นไหมฮะ เราเก็บได้เราเก็บได้ อย่างเงี้ย เนี่ยเอ้ยเอา ไม่ได้ แต่ว่า มันไม่รู้จะทำอะไรกินก็เลยไม่อยากจะเก็บเยอะ อันนี้มีตะไคร้ เนี่ยตะไคร้ เดี๋ยวเราจะเอาตะไคร้ ไปทำกับข้าวนะครับ อันนี้เป็นตะไคร้ ขอตะไคร้ เอาไปแค่ อันเดียวก็พอมั้งข้างบนก็มี อันนี้เก็บให้เพื่อนๆดูนี่ไงครับตะไคร้ นี่ โอเคเดี๋ยวเราจะไปขุดพวกปูพวกจิ้งหรีดกันนะฮะ นี่เพื่อนๆ เรามาเจอแล้วนี่ครับนี่ อันนี้ คนอีสานเขาเรียกว่า ขวายจิ้งหรีด <laughs> ขวายจีรอแต่ภาษากลางไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับ นี่เราเห็นรูมันละ เนี่ยเดี๋ยวเราจะขุดนะครับโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค นะครับเดี๋ยวเราจะทำการขุดนะ เนี่ยเห็นไหมครับรูเล็กๆเนี่ยรูเล็กๆโอเค เดี๋ยวเราจะดูว่าจะมีหรือเปล่านะต้องเบาๆนะ เฮ้ยยิ่งเป็นรูใหญ่เฮ้ย เฮ้ย ไปไกลๆ เฮ้ยถึงแล้ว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  นี่ นี่ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับเนี่ย โอเคแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ไงมาแล้ว นี่เราได้แล้วเฮ้ย นี่ นี่ฮะโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจออีกอันหนึ่งเนี่ยฮะเดี๋ยวให้มาดูอ่ะเราเข้ามาดูใกล้ๆเลยครับ นี่ อันนี้คือเหมือนบ้านตัวจิ้งหรีดเมื่อกี้นะครับ ไม่รู้เขาเรียกจิ้งหรีดหรือไม่ หรือว่า แต่ว่าคนอีสานจะเรียกจีรอ <laughs> จีรอจีปม นี่เห็นไหมครับจะมีรูเห็นไหม เดี๋ยวเราขุดเข้าไปนะ โอ้เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเห็นไหมฮะเห็นไหมครับเห็นไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ยเห็นไหมไม่เห็นนะโอเคเดี๋ยวไม่เป็นไร มันมืด กล้องไม่เห็นได้เดี๋ยวไม่เป็นไรเอาตัวมันขึ้นมาฝั่งนี้ก็ได้ ต้องไปไหนแล้ว ได้แล้วครับเนี่ยโอ้ย
จับขามัน
ตัวเมียด้วยเนี่ย สวย เนี่ยโอเค โอเคทุกคน ตอนนี้ ผมพาเพื่อนๆนะครับเข้ามาที่ ในส่วนของที่เป็นไร่นะครับเดี๋ยวจะมาเก็บพวกผัก อันนี้เป็นดอกแคนะครับต้นจะไม่สูงมากนะฮะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูดอกแคตอนแรกที่อยู่ตรงสระเนี่ยมันจะสูงนิดนึงแต่นี่ต้นเตี้ยๆเนี่ยฮะ ดอกก็เยอะอยู่นะ เดี๋ยวลองดูก่อนแต่ว่าสิ่งที่ผมจะเก็บก็คือ นี่ไง นี่ไงเจ้ามะเขือครับ เดี๋ยวเราจะเก็บนะ ว้าว มีหลายลูกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บเอา โอ้ นี่ก็อีกลูกหนึ่งครับ เห็นไหม เนี่ยจะมีอีกลูกหนึ่งครับตรงนี้ เอาลูกนี้ดีกว่า นี่ครับลูกนี้ นี่เอา3ลูก แต่ไม่มีลูกสีเขียวสีขาวเลยนี่ลูกสีขาว จะเอา นี่อีกลูกหนึ่งครับ เราได้ผักแล้วเลยครับ3ลูก มะเขือ นี่เป็นมะเขือนะเนี่ยต้นนี้ก็จะมีอยู่นะครับลูก แต่ว่าลูกไม่สวยนะฮะ ยังไม่ค่อยสวย อันนี้ต้นมะละกอ กล้วย เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาขุดมัน นี่ฮะ คาซาว่านะครับหรือมันสำปะหลังนะไม่รู้มันจะมีลูกอยู่ใต้ดินหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดู อันนี้กล้วยแต่ไม่มีลูก อันนี้ผักครับ เราก็จะใส่ อย่างนี้ นี่ฮะได้ละ เดี๋ยวเราจะดูมันต่อนะครับเดี๋ยวตอนนี้รอเสียมก่อน โอเค สิขุดได้ป่ะนี่
คือเป็น
มูหูละ งานขึ้นมาแล้วมันจะ โมแม่น โอ้แม่นเลย นี่ไง นี่นี่แม่นสวย เขาจะขุดยังไง อันนี้เป็นมันนะครับ มันสำปะหลัง มัน5 นาที นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้เป็นต้น อันนี้มันสำปะหลัง มัน5 นาที นะครับ หรือภาษาอังกฤษที่เขาเรียกคาสวา นี่เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าหัวจะใหญ่ไหม โอ้ หัวใหญ่ ดูดิ นี่โอเค ชึบ นี่ครับ คาสวามัน5 นาทีมันสำปะหลังนะครับมีอีกลูกหนึ่งครับเนี่ย นี่ เอาไปเผากิน จะเผาจะนึ่งหรือว่าทำพวก อะไรนะ
เมนูขนมหวาน
ขนมหวานได้หมดเลย โอ้นี่นะครับ มันมีตั้งหลายอัน โอ้ นี่ฮะ เผากินอร่อย นี่ครับคาซาวะ ลูกโตๆตัวนี้เราสามารถที่จะเอาไปเผากินนะครับ ไปเผาไฟไปหมก เยอะเลยโอ้มีงูด้วยเห็นไหมงู เห็นไหมครับงู หัวงู เห็นไหมตัวยาวเลยครับนะ เดี๋ยวมันอยู่ใกล้หอยเดี๋ยวหยิบหอยก่อนแล้วกันฮึบฮึบ
ชีวิตนี้ถ้าไม่มีเธอก้าวเข้ามา ฉันจึงเป็นคนไร้ค่าคนหนึ่งเท่านั้น แปลกที่คนไม่รู้ มีเพียงหนึ่งเดียวคือฉัน อยากกอดเธอแน่นๆนานๆในวันที่เสียเธอไป
นะครับพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ และที่สำคัญกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ